ที่เขาเชื่อว่า อาจจะเป็นถิ่นกำเนิดของพลูโตก็ได้ อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ก็คือภาพนี้เป็นภาพเขียนนะครับ ภาพจินตนาการจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ก็คือว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ทั้งหลายก็จะอยู่นี่ และถ้ามีวงโคจรอื่นๆอีกอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะเอียงมากเลย อาจจะหลุดมาได้จากทิศนี้ก็ได้ อาจจะเอียงทิศนี้ก็ได้ อาจจะเอียงไม่เอียงเลยก็ได้ แต่ในภาพนี้เขาเขียนจากทิศนี้ก็เอียงผิดปกติ แถวเนี้ยมันจะเป็นถิ่นที่อยู่ของ วัตถุเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นน้ำแข็งซะเยอะ อาจจะเป็นก้อนหินขนาดเล็กมากๆนะครับ แล้ววันดีคืนดีมันหลุดเข้ามา ถ้ามันหลุดเข้ามาอาจจะหลุดเข้ามาในเชิงแบบทิศทางที่มันมีหลากหลาย พอหลากหลายก็สามารถจะมีความรีความเอียงได้แตกต่างจากดาวเคราะห์ด้านในนะครับ ไอ้บริเวณเหล่านี้แหละที่เราจะได้พบกันต่อไปนี้นะครับ เราเขาเรียกว่า Kuiper Belt กับ Oort Cloud นะครับ อ้าวเรามาดู นี่เป็นภาพเขียนมองไกลเราก็จะเห็นชัดเลยนะครับ นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เถิบออกมา อันนี้สีฟ้าเนี่ยวงโคจรสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของเนปจูนนะครับ เป็นของเนปจูน แล้วก็พลูโตก็ต้องเลยอันนี้ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วบริเวณรอบๆเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย น้ำแข็งฝุ่นแล้วก็ วัตถุเล็กๆนะครับเขาก็เรียกแถบนี้แถบที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับ โดยมีวงโคจรแบบ retrograde หรือ prograde ในภาพนี้ครับ เนี่ยลูกศรเนี่ย retrograde หรือ prograde ในลักษณะ prograde คือยังโคจรคล้ายๆดาวเคราะห์อยู่ก็คือไปทางเดียวกันอยู่นะครับ วงโคจรนะครับเขาก็บอกประกอบไปด้วย น้ำแข็งซึ่งแน่นอนก็น้ำแข็งนี่ก็เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางก็จะมีดาวหางประมาณสักแสนดวงอยู่แถวนี้นะครับ มีขนาด ไม่ไกลนักนะครับมีขนาด ไม่ใหญ่นักประมาณ100 กิโลเมตรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ วงโคจรของดาวหางดวงนี้บางทีมันก็อาจจะหลุดเข้ามาแล้วก็เป็นดาวหางที่วิ่งเข้ามาสู่เราได้นะครับ เราเรียกแถบนี้ตามชื่อคนค้นพบนะครับ ชื่อว่า Kuiper Belt นะครับ เวลาส่องไปบนท้องฟ้าเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะมันเล็กมากแล้วก็ไม่มีแสงเท่าไหร่ จะเริ่มมีแสงให้เห็นต่อเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะครับ ฉะนั้นพวกนี้จะมืดๆเป็น น้ำแข็งเป็นฝุ่นละออง ถัดออกมาไกลเยอะเลยนะครับ อันนี้เขาเขียนตัวเลขไว้เนี่ย30 ถึง 50 AU เราจะได้รู้จักคำว่า AU AU มาจากคำว่า Astronomical Unit เป็นหน่วยวัดทางดาราศาสตร์นะครับ เป็นตัวแทน ระยะเฉลี่ยจาก ดวงอาทิตย์ถึงโลกนะครับ โลกถึงดวงอาทิตย์มีแค่ 1 AU นะครับ อันนี้ไปไกลถึง 30 ถึง 50 เท่าจากโลกถึงดวงอาทิตย์ก็คือ 30 ถึง 50 AU ถัดออกมาอีกไกลเลยนะครับ ถ้าเรามาอีกไกลก็จะเจอวัตถุเล็กๆในอวกาศที่เขาค้นพบว่าน่าจะอยู่ไกลถึง 50,000 AU นี่อีกห่างไปอีกเยอะเลยนะครับบริเวณนี้มีทิศหลากหลายนะครับบางวัตถุก็อาจจะวิ่งทางนี้บางวัตถุก็อาจจะวิ่งสวนทางกันอย่างนี้บางวัตถุอาจจะวิ่งเข้าหา บางวัตถุอาจจะวิ่งออกข้างนอกสารพัดแบบนะครับในนี้ อันนี้ไม่เป็น prograde แล้วก็ไม่เป็น retrograde นะครับคือวิ่งกันแบบมั่วๆแล้วนะครับอันนี้เป็น บริเวณที่เรียกว่า Oort cloud หรือกลุ่มเมฆออดนะครับพวกนี้ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์นะครับก็เป็นวัตถุขนาดเล็กนะครับอาจจะเป็นดาวหางก็ยังอยู่ในแถวนี้อยู่ด้วยนะครับ ภาพนี้อาจจะดูยากนิดนึงแต่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้รู้จักคำว่า Kuiper Belt อยู่ใกล้หน่อย Oort cloud อยู่ไกลหน่อยเดี๋ยวมีภาพให้ดูอีก ลองจินตนาการภาพนี้ บริเวณสีฟ้าเล็กๆข้างในนี้นะครับขยายมาแล้วเป็นภาพนี้นั่นก็คือเราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยพลูโตนะครับพลูโตอยู่วงในนี่พลูโตอยู่วงในนี่แล้วนี่เป็นวัตถุที่เขาค้นพบ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ในปี 1998 เนี่ยนะครับค้นพบตั้งชื่อว่าให้ชื่อวัตถุนะครับเป็น 1998 WW31 ชื่อมันเป็นตัวเลขหน่อยนะครับ วัตถุเนี่ยเขาเชื่อว่ามาจาก Kuiper Belt ที่อยู่รอบนอกเห็นไหมครับเนี่ยวงโคจรของเขาจะไกลมากเลยไกลกว่าพลูโตอีกนะครับฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุหนึ่งว่าพลูโตน่าจะเป็นประเภทเดียวกับวัตถุพวกนี้หรือไม่ก็เลยถูกจัดออกจากความเป็นดาวเคราะห์ทั่วไปนะครับน่าจะเป็นวัตถุมาจาก Kuiper Belt หรือไม่ แต่ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็อยู่แค่นี้เอง แล้วไกลออกไปนู่นรอบๆนี้ไกลออกไปตั้งเมื่อกี้ 50,000 AU จำได้ไหมครับเราเรียกส่วนรอบๆนี้ว่า Oort cloud นะครับที่อยู่ไกลออกไปอีกเมื่อกี้ภาพนี้มันชัดเกินเราดูภาพแบบสลัวๆคล้ายของจริงหน่อย Kuiper Belt ก็จะอยู่ภายในเนี้ยนะครับอยู่รอบๆระบบสุริยะแล้วไกลๆออกมานี่ก็จะเป็นพวก Oort cloud นะครับทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายในอิทธิพลของดวงอาทิตย์เรียกว่ายังอยู่ในระบบสุริยะ มาดูสเกลเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้สเกลโลกอยู่ตรงนี้ตรงนี้1 1นี่หมายถึง1อะไรครับไหนลองบอกซิ1อะไรดี1 AU นะครับเอาตรงนี้แปลก10 AU 10 AU กับ1 AU ทำไมเท่ากันไหนลองเป็นนักวิทยาศาสตร์หน่อยสิ1 AU อยู่นี่10อยู่นี่100อยู่นี่1,000อยู่นี่ทำไมเท่ากันทำไมห่างเท่ากัน มันไม่ใช่สเกลแบบเชิงเส้นนะครับอันนี้ก็สเกลแบบ อะไรนะกราฟล็อกของเรานะครับเพราะว่าถ้าเขียนสเกลแบบเชิงเส้นเนี่ยถ้าขนาดนี้1 AU แล้วนะครับเอาแค่10เนี่ยผมต้องออกไปนอกจอเนี่ย10เท่าแล้วถ้า100เนี่ยผมก็ต้องออกไปนอกจออีก100เท่านู่นทะลุไปอยู่นอกห้องนู่นนะครับอาจจะไปถึงตึกคณะวิทย์แล้วถ้าพันได้ก็ต้องไปถึงนู่นเลย ไปถึงนู่นเลยสันกำแพงนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่มันก็เขียนไม่ได้นะครับในสเกลอย่างนั้นก็เลยต้องเขียนสเกลใหม่ เขียนสเกลให้มันเป็น log scale เพื่อจะเข้าใจง่ายแล้วเห็นชัดหน่อยฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมโลกอยู่ตรงนี้นะดาวเสาร์ทำไมอยู่ห่างเท่ากับโลกไม่เท่านะครับห่างกันตั้งกี่เท่าเนี่ย10เท่านะฮะ ฉะนั้น เราก็จะเห็น scale log scale แบบนี้เราก็จะเห็นไล่มาเลยโลกดาวอังคารดาวพฤหัสบดีพลูโตอยู่ตรงนี้นะครับแหมพลูโตก็พยายามนะครับพยายามใกล้ชิด ดาวเคราะห์ ทั่วๆไปนะครับซึ่งก็ทำให้คนที่ค้นพบตอนนั้นบอกว่าน่าจะเป็นดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งสมัยก่อนเขาเรียกดาวเคราะห์ X นะครับก่อนที่จะตั้งชื่อว่าพลูโตตอนนี้ก็ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า termination shock นะครับแปลว่า termination นี่แปลว่าขอบเขตนะครับก็คือรอยปะทะกันแนวปะทะกันระหว่าง อวกาศนี่มันจะมีพวก stellar wind เป็นพวก galactic นะครับ เป็นพวกที่อยู่ในอวกาศที่ไม่ใช่ของดวงอาทิตย์พัดไปพัดมาอนุภาควิ่งไปวิ่งมาตัวนี้จะเริ่มเป็นแนวปะทะกันระหว่างอนุภาคที่อยู่รอบนอกกับอนุภาคที่มาจากดวงอาทิตย์นะครับอนุภาคเนี่ยเหล่านี้ก็จะเป็นพวก อิเล็กตรอนโปรตอนอะไรเงี้ยนะครับ พอเกิดปะทะกันก็จะคล้ายๆเป็นแนวปะทะอยู่ตรงนี้ฉะนั้นแถวนี้เขาจึงเรียกว่าใกล้ๆแนวปะทะนี้เขาเรียกว่า Kuiper Belt ซึ่งจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ไกลจากพลูโตเท่าไหร่เลยนะครับ ถัดออกมาจาก Termination Shock เขาเรียก Heliopause ก็คือ เหมือนชั้นนอกสุดอะเกือบจะเป็นชั้นนอกสุด ของระบบสุริยะแล้วนะครับแล้วก็ แนวปะทะที่เห็นได้ชัดเขาเรียก bow shock อันนี้เป็นพวก แนวที่เกิดจาก shock wave กระทำกันพูดไปเนี่ยดูยากนะครับเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูเอาละเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เลยออกไปเนี่ยนะครับก็จะถึง Oort cloud จะเห็นว่า Oort cloud เนี่ยไปอีกไกลเลยนะครับตามตัวเลขของ log scale เนี่ย10ยกกำลัง4กับ10ยกกำลัง2ของ Kuiper Belt เนี่ยห่างกันเยอะมากเลยนะครับ พอไปถึง Oort cloud ปุ๊บเนี่ยถือว่าเกือบจะออกนอกระบบ เรียกว่าออกนอกระบบสุริยะก็ว่าได้นะครับพวกนี้เขาเรียกว่า interstellar medium interstellar แปลว่า ระหว่างดาวแล้วหมายถึงระหว่างดาวฤกษ์แล้วก็คืออยู่นอกอิทธิพลของดวงอาทิตย์นั่นนะครับเป็นสารระหว่างดาวฤกษ์แล้วก็ยังมี Oort cloud เนี่ยได้รับแรงอิทธิพลดึงดูดจากดวงอาทิตย์อยู่บ้างนะครับ มาจนถึงขอบนอกสุดเขาเรียกว่าขอบของ Galactic Cloud G นี่คือ Galactic Cloud นะครับแล้วก็ในที่สุดเราก็อาจจะมาถึงดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุด คือ Alpha Centauri นะครับอยู่ในกลุ่มดาวเซนทอรัส ถ้าจะเดินทางจากตรงนี้มาถึงดาวดวงนี้นะครับ แล้วเราต้องสร้างยานอวกาศที่วิ่งด้วยความเร็วเท่าแสงซึ่งจริงแล้วเราสร้างไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้เรามียานอวกาศวิ่งด้วยความเร็วแค่ประมาณเศษ1/100ของความเร็วแสงไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป ถ้าวิ่งด้วยความเร็วเท่าแสงต้องใช้เวลา4 ปีครึ่งถึงจะถึงตรงนี้นะครับขนาดความเร็วเท่าแสงนะครับฉะนั้นด้วยความเร็วขนาดเราเนี่ยเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะพบยานอวกาศบางลำของมนุษย์เนี่ยมาถึงแถวนี้แล้วนะครับมาถึงแถวนี้แล้ว ต้องใช้เวลาอีกประมาณล้านปีน่าจะถึงตรงนี้นะครับฉะนั้น การเดินทางระหว่างอวกาศจริงแทบเป็นไปไม่ได้อ้าวมาดูเป็นภาพ เห็นชัดหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราจำได้ไหมนี่ดูดีๆนะ Kuiper Belt อยู่ตรงนี้นะครับ Termination Shock อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Heliopause ก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลมากนะเอาดูภาพอย่างนี้ ในภาพอย่างนี้นี่ก็คือ Termination Shock ก็คือเป็นรอยต่อขอบเขตที่ เกือบจะเป็นแนวปะทะกันระหว่าง Interstellar คือจากรอบนอก แล้วนี่ Heliopause ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่คือ Interstellar Medium นะครับที่มันจะมาปะทะกับเรานะครับ ถ้าดูภาพนี้ให้ดีๆนะมันเป็นภาพนิ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวดูดีๆนะครับ มันจะมีภาพเคลื่อนไหวให้ดูด้วย ดูดีๆนะครับ อันนี้เป็นภาพเหมือนในหนังไซไฟของฮอลลีวูดเลยนะครับ นี่ดวงอาทิตย์นะครับ แล้วเขาก็ถอยออกไปเรื่อยๆ ถอยออกไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นเนี่ยเป็นพวก อยู่ภายใต้ขอบเขตของ termination shock นะครับเนี่ยภายใต้เนี่ย termination shock อยู่บริเวณนี้ แล้วนี่คือ heliopause นะครับ heliopause หมายถึงแนวที่มันมาปะทะกับ interstellar ที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกนี่เป็น interstellar medium นะครับที่มาปะทะกันตรงนี้ ตรงนี้เกิด bow shock นะครับ ก็คือเกิดแนวปะทะขึ้นมา ฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอสิ่ง ดูใหม่ ไอที่อยู่ใน ที่พ่นออกมาจากดวงอาทิตย์ก็คือ solar wind พวกนี้เป็นตัวแทน solar wind ด้วย แล้วก็เป็นตัวแทนของอนุภาคอื่นๆ ในระบบสุริยะ มีการเคลื่อนไหวนี่กำลังพ่นออกมานะครับพ่นออกมาคือกระจายตัวออกมาจากดวงอาทิตย์ แล้วพอมาถึง termination shock ก็คือตรงนี้แล้วก็มาถึง heliopause จะเห็นว่ามันไม่สามารถจะออกไปนอก heliopause ได้นะครับเนี่ยพอออกมาเสร็จแล้วมันก็จะวนเนี่ยติดอยู่แค่นี้คือไปเป็นแนวปะทะกับ อะไรนะ stellar wind ข้างนอก นะฮะตอนนี้ก็คงพอเข้าใจได้เนาะ มีแถมอันนี้ให้ดูด้วย นี่ก็พาไปนี่กาแล็กซี่ของเรานะครับ มีแถมให้ดูด้วยนะครับ กาแล็กซี่ของเราแล้วก็ซูมเข้าไปนี่คืออะไรเมื่อกี้ termination shock นะครับ แล้วนี่ก็ heliopause นะครับ แนวปะทะนี่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มีหนังแถมให้ดูด้วย ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ให้ดูแล้วจินตนาการเอาเองแล้วนะครับ นี่อะไรนะไอ้กลมๆนี่เป็นตัวแทนอะไรนะ Termination shock นะครับ แล้วก็ heliopause stellar medium interstellar medium อยู่ข้างนอก แนวปะทะอยู่ตรงนี้ bow shock อยู่ตรงนี้ ทำไมมันไม่ต่อกัน <laughs> นี่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานะครับมาดูเข้าไป กาแล็กซี่เราก็พาบินเข้าไปในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกผ่านเข้าไปในแขนกังหันซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อยู่จำนวนมากมายในที่สุดก็จะมาถึงขอบเขต ที่แสดงตำแหน่งของดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นtermination shock แล้วก็ heliopause โอเคน่าจะพอเข้าใจ